ก่อนอะกดกิน
อ่ะอันนี้นะคะ อย่าพึ่งค่ะ อ่ะเดี๋ยวเราเช็ดพ่ออีกรอบ พ่ออยู่ในเกม
กดไหน
ก็ออกออกกลับสู่ทีม
แม่ อ่ะ พร้อม
ไปไหน
<laughs> ทำไมพ่อล่อแมวและโดนจับ ยืนยัน
ล็อกตัวละคร
ล็อกตัวละคร แม่แม่ลองกดที่ตัวเจอรี่หลายๆครั้งดูดิ
มีอยู่แต่ไม่เอาชอบตัวนี้
ไม่ อ้าวเนี่ยหนูกดหน้าพ่อเนี่ย เป็ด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 อยู่เนี่ย
แล้ว
หนูกดหน้าพ่ออยู่ <laughs> หนูแกล้งพ่อ
เอา
ดูมีความสุขที่ได้แกล้ง
เออแม่
หืม
บอกเลย มีผู้หญิงหนึ่งคน
อะไรยายออนห้าสิบอีกแล้ว
หนูเรียนสุดตลอด
ลาก่อนคุณนอน
อืมอีกแหละเด่นสุดตลอด
จ้ะ สบายใจหรือยัง
Welcome to Tom and Jerry Chase.
สบายใจมาก แม่สีอะไรหนูสีม่วง
แม่สีฟ้า
พ่อสีส้ม หนูไปห้องเด็กประสงค์นะ เอ้
อืม
ย อี เอ็กซ์ พี อยากได้ อี เอ็กซ์ พี
แม่สีฟ้าฟ้าโอ้ชีอยู่ข้างนอก
หนูอยากได้ อี เอ็กซ์ พี
ขี้เกียจไปตาม
ไปง่ายๆอยู่แล้ว อี เอ็กซ์ พี
อีพีอยู่ห้องนี้อยู่ข้างบนใช่ไหม
อี เอ็กซ์ พีอยู่บน
เจอแมวเจอแมว
อี เอ็กซ์ พี อยู่บนหัวหนู เออแม่ชีสอยู่ห้องอะไรเนี่ย อันนี้เรียกห้องอะไร อันนี้ห้องครัว เอ้ยห้องอาหาร
ตกใจอะไรเนี่ย เจอแมว E X E X E
แมว แมว แมวตามโดนแมวตามโดนแมวตาม คนนั้นมันจะไม่ได้ อี เอ็กซ์ พี แน่ๆหนูยังอยู่นะ กิน ยังไม่กิน ยังไม่มีเวลากิน
ได้แล้วโอ้
แมวเฝ้า อี เอ็กซ์ พี แม่
แม่เอามาแล้วอันหนึ่ง
thank you
thank you อะไรล่ะ
อ่ะหมดเวลา แม่ชีสอยู่ห้องอาหาร
เออ ที่อยู่ข้างนอก
แล้วเดี๋ยวพ่อตามหนูมาห้องอาหาร
เดี๋ยวแม่อยู่ไหน อ่ะอยู่ห้องอาหารเอ้าวิ่งเลย
เดี๋ยว
พ่อวิ่งเลย
เอิ่ม เออ ให้แม่ช่วยก็ได้
ตรงไหนล่ะ
พ่อไปไหน
ห้องอาหารอยู่บนนี้อยู่บนนี้
เอาเอาลงมายัง
ยัง ยังขึ้นไม่ถึง
ยังไม่
โอเค มาละ ได้ละ
เอาเดี๋ยวรอที่หน้ารังนก
เฮ้ย หนูนี่หว่า แมว
มาช่วยกันผลักคุณแม่ ไม่ต้องห่วงพ่อ
ตายแล้ววิ่งไปหามันทำไม
เดี๋ยวพ่อสีอะไร
สีส้มนี่ไง
ไหนแมวไม่เห็นเจอแมว
มาเร็ว
วิ่งไปหาแมวเมื่อกี้ไง
เดี๋ยวแมวไม่อยู่ในแผนที่
มันอยู่หน้าบ้าน
อืม
อ๋อ
แม่ไปห้องเด็กประสงค์
ห้องเนกประสงค์อยู่ไหน
ห้องเด็กประสงค์อยู่ข้างล่างนี้เดินตามหนูมา
เอา
ตรงนี้
แล้วหนูก็เดินตามแม่มาแม่ก็งง
ก็แม่ไม่เห็นในแผนที่แต่เอ้ยเห็นดิ
เห็นนี่วิธีลงอย่างเงี้ย
มามา โอ้ยยับลงนั่นนี่
เอ้าลู อ๋อ
นี่เก็บเลยเก็บเลยแม่เก็บเลย
โอเคมาเร็ว
เดี๋ยวไปรอ
เออเร็วเร็วเร็วเดี๋ยวไอ้นั้นมันมา
ผักตูด
เออ
แม่ผักตูด เฮ้ยแมวมา
แมวมา
จ้า
เอ้ยลืมไปบ้านนี้มันไม่มีที่ให้หนี
ตกบันไดนี้เดี๋ยวหนูล่อแมว ว้ายแมวมันบังระเบิดหนีออกมาจากห้องน้ำถ้าเลือดเหลือน้อยตายนะจ๊ะ
เออ
หนีออกมาจากห้องน้ำแม่เร็วถ้าเลือดเหลือน้อยแม่ตาย มันวางระเบิดตายนะ ขึ้นมาสิ
อืม
อ่ะขึ้นมาขึ้นมา
เออที่โดดลงอยู่แถวนี้
อ่ะ
ใครผลักชีสอยู่กับพ่อเนี่ย
ไม่รู้แต่รู้ว่าอยู่กับแมว
ใช่หนีขึ้นมา
แมว ทันไหม
ไม่ทัน
โอ้
วิญญาณออกจากร่าง
นั่นอีแมวเวนวางระเบิดไม่ดูหนีไม่ทันด้วยแมวก็โดน
ก็บอกว่าให้หนีก็ไม่หนี
เอาก็ได้อยู่เดี๋ยวล่ะก็ยังอยู่นะ
ถ้าเลือดเหลือน้อยแม่ไม่รอดมานี่ ไปห้องรับแขกกัน
ไม่รู้ห้องไหนเลยเนี่ย ห้องไหน โอ้ยเดี๋ยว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 จะกินจะกินนี้แป๊บนึง
เฮ้ย ครบ
เอ้ยแมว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 
เอาเอาไปวางหน้าลูกเออแป๊บนึงกินเสร็จแล้วเดี๋ยวไป
มาพัก
โอเคเพิ่งกินเสร็จแหมดูวิบวับมาก
อืม
เอายังเหรอ ไม่ได้ยินเสียงก็นึกว่าได้ เอ๊ะเหลือที่อยู่ข้างนอกออน
แม่ไปเอาก่อนเลยแป๊บนึง หนูอยากฟุ้งฟิ้ง
อยู่ไหนเถอะ
อยู่ข้างบน
เอาอีแมวนี่ตกบันไดเป็นอีก
เอา
แมวฉลาด
ลูอยู่ไหน
ลงมาลงมาตามหนูมา
โอ้โห ลูแม่งอยู่ไกลอ่ะ
มาเดี๋ยวตามไปเดี๋ยวตามไป
ชุบ โอ้ยตก
เอ้า
โอ๊ยช่วยด้วยต้องขึ้นบันไดแบกชีสขึ้นบันได
โทษไม่ใช่หนูกระจอกนะเว้ยหนูหนีแมวรอดนะเว้ย
แต่พ่อบาดเจ็บอยู่นะ
แมวอยู่นี่แมวอยู่กับเรา
เดี๋ยวรอเดี๋ยวรอเดี๋ยวรอ
มันนี่เร็วหน่อยนะแมว
อ้าวไปผิดทาง
แมวอยู่กับเราเร็
วางชีสไว้สิ
ลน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 
วางชีสไว้ดิแม่
ลน
เดี๋ยวรอแมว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 
บาดเจ็บต้องทำยังไงถึงจะหายอ่ะ
ไปกินจ้ะกินจ้ะกินกินให้เรียบร้อยค่ะกินเสร็จแมวมาออนแมวมา
อ้าวแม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 วหนูสีม่วง
พ่อพ่อขึ้นมาช่วยแม่ก่อนชีสก่อน
อยู่ไหนเนี่ย
แม่สีฟ้าอยู่
แมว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 
บันไดอยู่ไหนวะ
เจอรูรูรูอยู่ชั้นบน เดี๋ยวรอแมวลงให้แมวอย่าแมว
เดี๋ยวเดี๋ยวนี่แมวขึ้นไปหารูแหละ
ใช่หนูกำลังเดินตามแมวไป
โอเค
เฮ้ยตก
แมวอยู่ข้างบนอู้จะรีบตกลง
แมวแมวไม่ตาม
เอ้ยโยนมาทำไมไกลจังวะฮะขาดการเชื่อมต่อเน็ตไม่หลุดเหรอ
ใช่ตายเลือดหนูเลือดหนู
เร็ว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 แม่เน็ตไม่หลุดเหรอหลุดได้ไงอ่ะ
ไว้
อยู่ไหนช่วยยังไง
แม่สีอะไรแม่สีฟ้า
ใช่ใช่แม่หลุดหลุดได้ไงใจร้ายจะมาหลุดอะไรอ่ะ
เออแม่วิ่งค้างอ่ะ
ใช่มันหลุดอ่ะหลุดได้ไงอ่ะไม่เคยมีประวัติศาสตร์ชาติใครว่าหลุดได้เลยอ่ะ
ไว้
ว้ายช่วยด้วย
กินข้าวไป
ทำอะไรไม่ได้เลยมันขึ้นบอกว่ารอสักครู่สัญญาณหลุดน่าเกลียดอ่ะหลุดออกจากเกมอ่ะ
เก็บชีสไปนะ
ไปแล้วหารูไม่เจอวิ่งหาไปก่อน
อู้รูขึ้นถึงที่อยู่
ฮะมีชีส
พ่อวิ่งขึ้นไปข้างบน
ทำไมอ่ะ
หนูว่ามันน่าจะต้องเอาชีสเข้ารูใหญ่
อ๋อชีสชิ้นที่หกใช่ปะ
อืม
เจาะรูแล้วเหรอเจาะรูเสร็จแล้วเหรอ
ยังรูยังไม่ได้
เอ้าไม่ต้องสิ ต้องเจาะรูให้ได้สิ
เต็งหนึ่ง เหนียว
เอาแล้วแม่หลุดออกได้ไงเนี่ยสัญญาณ โอ้ยน่าเกลียดอ่ะ มันก็มีสัญญาณ ใจร้ายกับแม่มาก
แมวจับไม่ทันแล้ว
แม่ยังมีชีวิตอยู่ไหมในเกมอ่ะ
ยังอยู่
เอ้ยโยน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 ลูกกอล์ฟอ่ะใช้ได้เร็วสุดแล้ว ลูกกอล์ฟ
รูอยู่ไหนวะ
รูอยู่ชั้นบนสุด
ลูกกระแตกแล้วอีกนิดเดียว
อีกนิดเดียวเอาลูกกอล์ฟอ่ะออน ลูกกอล์ฟอ่ะโยน
ก็ใช้อยู่เนี่ยลูกกอล์ฟเนี่ย
เออโยนแล้วก็เก็บโยนเก็บโยนซ้ำอยู่อย่างนั้นอ่ะ
เดี๋ยว
ลูกกอล์ฟมันเร็วสุดแล้ว
ต้องฆ่าไอ้เหมียวก่อน
ค้อนอ่ะทุบแม่งเลยค้อนได้แล้วนี่
มันวิ่งหนี
ค้อนได้แล้วทุบเลย
โอ้ทุบไม่โดน <laughs> มาถือชีส โอ๊ย พ่อช่วยหนูด้วย
ช่วยยังไงอ่ะมันต้องทำอะไร
พ่อวางชีสสิ
ก็วางแล้วมันไม่ยอมให้วาง
ไม่ช่วยพ่อสิ โดนจับ
เดี๋ยวพ่ออยู่ไหน
หนีได้แล้ว ไวแล้วลงไว
เอ้าแล้วสรุปเจาะรูกันเสร็จยังเนี่ย
ใครก็ได้เข้ารูทีหนูได้แหละเข้าอยู่ใกล้รูสุดแล้ว
เออก็เข้าไปดิเข้ารูคุณโอ้
นี่เราเข้าเหรอ
ไม่
หนูเนี่ยแหละเข้า อ่ะงั้นสำหรับคลิปนี้ก็ขอจบไปก่อนบ๊ายบาย
ชีสวางอยู่หน้ารู
เออ
เดียว
พอยัง ออกแล้วออกแล้ว
แม่คะแนนหนูเยอะมาก
คะแนนพ่อเยอะไหม
ไม่
พ่อได้เท่าไหร่
คะแนนแม่ได้ไหมอะแม่หลุดออกมาเนี่ย
ของพ่อไหน
เดี๋ยวหนูได้พ่อได้หนึ่งพันหกร้อยห้าสิบ
ดูค่ะ
แม่ได้หนึ่งพันเจ็ดร้อยยี่สิบแปดโอ้โหแม่ ขนาดแม่หลุดแม่ยังได้เยอะกว่าพ่อหนูได้เยอะสุดละสองพันสองร้อยยี่สิบสาม
ออกให้พ่อหน่อย
แล้วฉันยังไม่หายสงสัยว่าแม่หลุดได้ยังไง
อ่ะงั้นสำหรับคลิปนี้ก็ขอจบไปก่อนบ๊าย